เมื่อรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบาย อะไรอ่ะอึดอัดคัดจมูกอะไรเงี้ยนะครับ เมื่อก่อนก็ต้องไปหายากินไปหาหมอนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วครับ ใช้วิธีแบบว่า อบตัวง่ายๆนะครับใช้สมุนไพรเท่าที่หาได้ใกล้ๆบ้านนะครับเอามาต้มนะครับแล้วก็เนี่ยครับ ตั้งเป็นเตาเอาไว้แล้วก็เอาเก้าอี้มาตั้งแล้วก็ อบไปเนี่ยครับ อบไปประมาณ5นาทีแล้วก็พัก แล้วจะอบอีกสัก1หรือ2รอบก็ได้แล้วเดี๋ยวก็จะสบายตัวเลยครับ ง่ายมากๆเลยครับทำเองได้ที่บ้าน รู้จักกับแพทย์วิถีธรรมแล้วก็ดีอย่างนี้แหละครับ